วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนท่อของ CB500x นะครับ นี่ครับท่อของ CB500x นะครับ อันนี้เป็นเสียงเดินเบาของ ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาเร่งเครื่องนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อของ CB500x นะครับ ท่อเจ้าบ้องข้าวหลามนี้นะครับ มันดูใหญ่มากนะฮะ ใหญ่เถอะทะนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็นท่อแต่งนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่เป็นท่อนี้นะครับ อาคาปวิกนะครับ ของท่อมือสองนะฮะ ใส่กับเจ้า CB500x นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องมาถอด ท่อเดิมออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาจัดการถอดท่อเดิมออกก่อนนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้วนะครับท่อเดิม หนักมากเลยนะครับ ถ้าถอดท่อเดิมออกมานี่น้ำหนักของรถ ลดลงมาเลยนะครับ ลดลงไปเยอะเลยนะฮะ หนัก ทีนี้ <coughs> เรามาใส่ท่อแต่งนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาขันให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ เสียงเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวมาขันวงแหวนให้แน่นนะฮะ นั่นแหละครับ ลองมาฟังเสียงฮะ